ไลน์กลุ่มสสเพื่อไทยเดือดนะครับปมยกเก้าอี้มหาดไทยเกษตรให้กับพรรคร่วมรั่นครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโจรเวลามันจะปล้นเนี่ยนะครับมันจะสามัคคีกันตอนปล้นแต่เมื่อมันปล้นได้แล้วมันจะทะเลาะกันตอนแบ่งสมบัตินี่ก็คงจะเห็นได้ชัดแน่นอนนะครับว่า ตอนที่นะครับ จัดตั้งรัฐบาลโอ้โหทุกอย่างหวานชื่นนะครับโอ้โหดูดีพูดจาดูดีแต่ตอนนี้นะครับกำลังจะแบ่งสมบัติกันก็เริ่มทะเลาะกันอย่างที่เห็นนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะมีการแตกกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้โจรนะครับ เวลามันจะปล้นเนี่ยมันจะสามัคคีกันอยู่เสมอแต่เมื่อไหร่ที่มันแบ่งสมบัติกันแล้วกันเมื่อไหร่นะครับมันจะทะเลาะกันแล้วก็เป็นจริงยังไงโจรก็ต้องเป็นโจรอยู่วันยังค่ำนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับเหมือนกันครับว่าวันนี้นะครับในการปล้นนะครับที่จะเอานะครับรัฐบาลมาเป็นของฝ่ายตัวเองให้ได้ให้ตัวเองมาเป็นรัฐบาลให้ได้มาเป็นนายกให้ได้ตอนที่นะครับ จะตั้งรัฐบาลเนี่ยพยายามทำทุกอย่างพยายามพูดทุกอย่างเจรจาทุกอย่างดีทุกอย่างนะครับโอ้ยทุกอย่างไม่มีการอะไรเลยนะครับโอ้โหสมัครสมานสามัคคีกันแต่ตอนนี้กำลังแบ่งสมบัติแบ่งกระทรวงแบ่งเก้าอี้แบ่งอะไรกันก็เริ่มที่จะเห็นแววที่ทะเลาะกันแล้วครับนะครับรายกลุ่มสสเพื่อไทยเดือดนะครับปมยกเก้าอี้มหาดไทยนะครับเกษตรให้กับพรรคร่วมรั่นครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากแม้นายกเศรษฐานะครับ แม้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาจะบอกว่าการจัดการชื่อครม.นิ่งแล้ว แต่สิ่งที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่นิ่งคือภายในพรรคเพื่อไทยที่มีกระแสความไม่พอใจในการจัดครม.ของพรรคนะครับโดยเฉพาะนะครับที่ยอมยกกระทรวงสำคัญสำคัญให้กับพรรคร่วมรัฐบาลมีการเตือนกันนะครับถึงเรื่องที่ว่าเพื่อไทยจะสูญพันธุ์เพราะบอกว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากทั้งนี้บรรดานะครับสสของพรรคเพื่อไทยจำนวนมากนะครับได้ระบายความอึดอัดในรายกลุ่มพรรคเช่น เรียนผู้บริหารในใจนะครับ ถ้าเป็นไปได้ขอเถอะครับอย่างว่าไม่ได้ก็ขอเกษตรคืนไหนๆมหาดไทยก็ไม่ได้ถ้าไม่ยอมนะครับทำนายกนะครับก็จำเป็นภูมิใจให้มหาดไทยศึกษาให้ หรือ DE คืนให้เขาตัดสินใจเอานะครับไม่เอาก็จำเป็นนะครับรูปแบบใหม่ความคิดผมเหมือนอย่าง อภิสิทธิ์ถูกเอาเปรียบนะครับผลการเลือกตั้งออกมา เรียนกรรมการบริหารพรรค เนื่องด้วยในเขตพื้นที่ของดิฉันเป็นพื้นที่ของเกษตรกรรม 70% พี่น้องเกษตรกรมั่นใจในพรรคเพื่อไทยและมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะแก้ปัญหาที่สะสมมาอย่างยาวนานของเกษตรกรวันนี้ลงพื้นที่นะครับหลังจากเราได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องเกษตรมีความยินดีเป็นอย่างมากและ เขาขอให้พรรคเดินหน้าต่อให้นะครับอยู่ดูแลเขาให้สมกับที่เขารอคอยและเลือกพรรคเรามาค่ะ ขอให้ท่านทบทวนเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้อยู่ในพรรคเพื่อไทยของเราค่ะการแก้ปัญหาระบบชลประทานที่พรรคเราหาเสียงไว้หากพรรคอื่นดำรงตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สสเขตนะครับไม่สามารถตอบคำถามและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับด้วยความเคารพค่ะ วันนี้นะครับผมขอ เสนอแนะในการแก้ปัญหาเรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรซึ่งเป็นหัวใจหลักของสสเขตทุกพื้นที่หากพรรคเพื่อไทยไม่ได้ดูแลกระทรวงเกษตรแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำเรื่องของภาคการเกษตรที่ดินกันทำมาหากินจะมีผล ต่อการเลือกตั้งสสเขตในสมัยหน้า ทั้งนี้ผมขอเสนอแนวคิดนะครับควรเอาพรรคพลังประชารัฐออกไปนะครับเราจะเหลือเสียงอยู่นะครับที่274เสียงซึ่งเพียงพอแล้วและพรรคจะได้รัฐมนตรีกลับคืนมาหลายกระทรวงผมขอวิงวอนให้ กรรมการบริหารพรรคพิจารณาเพื่ออนาคตของสสนะครับเขตของพรรคเพื่อไทยและเพื่ออนาคตของนะครับพวกเราครอบครัวเพื่อไทยครับนะครับอันนี้ก็คือเป็นนะครับในรายกลุ่มที่มีการเดือดกันก็อย่างที่บอกนะครับว่าโจรเวลาปล้นเนี่ยมันจะสามัคคีกันแต่เวลาที่มันแบ่งสมบัติกันเมื่อไหร่มันจะทะเลาะกันทันทีนี่แหละครับคือสิ่งที่เห็นวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือประชาชนเป็นหลักแต่เขายึดเอาผลประโยชน์ของพวกพ้องเป็นหลักถึงได้เกิดการแข่งแย่งแบบนี้ไงครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่มันได้ชัดเจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ต้องลองดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงนะครับตอนนั้นนะครับก็พยายามรวบรวมเสียงทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับพอได้เป็นนายกแล้วนะครับก็คงจะคิดว่าเสียงบางเสียงเนี่ยนะครับไม่น่าจะเพียงพอก็อย่างที่บอกเนี่ยเหลือแค่274เสียงมันก็เกินกึ่งหนึ่งมาแล้วไงอยู่ได้ไงก็ได้เป็นนายกแล้วเลือกนายกได้แล้วทุกอย่างได้แล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับของการเมืองพลิกไปสถานการณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างที่บอกว่าโจรมันจะสามัคคีกันเวลาปล้นนะครับ แต่มันจะทะเลาะกันนะครับเวลาแบ่งสมบัติมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ